สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองด้วยจ้ะ มาจากมาจากที่ว่าพี่โยเลิกงานเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะวันนี้พี่โยจะขอ ลงครัวทำเมนูอาหารเองเลยด้วยจ้ะ เดี๋ยวพี่โยขออนุญาตเปิดเก็ตกันเลยจ้ะ วันนี้พี่โยจะทำแกงเผ็ดมะเขือใส่หมูสามชั้นด้วยจ้ะ เดี๋ยวมาดูฝีมือพี่โยว่าจะ อร่อยไหมจ๊ะวันนี้ เดี๋ยวพี่โยไปล้างกระทะมาเดี๋ยวขอแบบให้กระทะ มันสะเด็ดน้ำก่อนเลยจ้ะ ขั้นตอนแรกพี่โยก็จะผัดพริกแกงกับหมูก่อนนะจ๊ะให้แบบว่านั่นเข้ากันแล้วก็ มะเขือพี่โยก็ปาดไปเรียบร้อยเลยจ้ะ อันนี้ก็จะมี หมูสามชั้นแล้วก็ใบโหระพานะจ๊ะ อยู่ใส่น้ำมันกันเด้อ พี่โยจะใส่พริกแกงเลยจ้ะ พี่โยลองกะดูก่อนพริกแกงอันนี้ก็เผ็ดนะจ๊ะนี่เป็นพริกแกงเผ็ดกันเลย เราจะใส่ไม่เยอะนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวจะใส่น้ำไปได้ กลัวจะเผ็ดมากนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปพี่โยจะใส่หมูเลยเด้อจ้ะ นี่เป็นหมูสามชั้นด้วยจ้ะ พี่โยจะใส่ไอ้ ผงชูรสไปเลยนะจ๊ะแล้วก็ใส่น้ำปลาปรุงเครื่องไปพร้อมนะจ๊ะมันจะได้ซึมเข้าเนื้อหมูได้นะจ๊ะ นี่ก็เป็นสูตร <laughs> ที่ว่าพี่โยแต่ว่า หลักจำมาจากน้องแนนกับแม่นะจ๊ะ โยใส่ไปเลยจะเพราะว่าเดี๋ยวจะใส่หนังใส่หมดเลยก็ได้เพราะมันจะหมดเลย ยังไม่ ต้องให้ถึงกระซุกมานะจ๊ะแต่พี่โยขออนุญาต ใส่น้ำลงไปเลยด้วยจ้ะ น้ำหนึ่งคันก็น่าจะพอแล้วนะจ๊ะ พี่โยก็จะใส่มะเขือเลยนะจ๊ะ นี่มะเขือนี่พี่โยก็ ฝานแล้วก็แช่ น้ำเกลือเลยจ้ะมันก็จะไม่ดำนะจ๊ะ เป็นมะเขือแบบขาวๆนะจ๊ะ มาดิ พี่โยก็จะชิมอยู่ดีนั่นแหละจ้ะ ถึงใส่น้ำปลาแจ็คจะพอหรือไม่พอนะจ๊ะโอ้น้ำขันหนึ่งก็พอดีก็แกงมะเขือ เลยจ้ะแกงเผ็ดนะจ๊ะนี่ แกงแบบไม่ใส่กะทินะจ๊ะ จ้ะ เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะหน้าตาเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวจ้านี่เดี๋ยวพี่โยจะให้ปิดฝาให้เดือดก่อนนะจ๊ะแล้วก็ ค่อยมาชิมอีกทีหนึ่งว่ารสชาติเป็นยังไงนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยปิดฝากันนะจ๊ะ โอ้นี่แกงมะเขือพี่โยก็เดือดแล้วเด้อจ้ะนี่ ขั้นตอนต่อไปพี่โยจะใส่ใบโหระพาเลยเด้อจ้ะ ใบโหระพาพี่โยก็เด็ดไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ วันนี้ก็ลงมือแกงเองถ่ายเองหมดทุกอย่างเลยเด้อจ้ะ อืม ก็คน โอ้หอมเลยจ้ะแต่ว่าพี่โยชิมแล้วก็รสชาติก็อร่อยสำหรับพี่โยเลยจ้ะแต่ว่า ไม่รู้จะถูกปาก แม่น้องแม่น้องแก้มไม่ได้จ้ะโอ้ นี่เป็นแกงเผ็ดเลยจ้ะไม่ใช่แกงกะทินะจ๊ะ จ้ามาด้วยจ้ะมากินข้าวก็แกงมะเขือแกงเผ็ดมะเขือพี่โยฝีมือพี่โยด้วยจ้า มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้านี่
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
วันนี้มีเมนูอะไรเนาะน้องแก้มนี่รู้ไหมนี่
นี่แกงมะเขือค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะ มากินข้าวกับน้องแก้มด้วยจ้า
มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยนะจ๊ะ มาเดี๋ยวจ้ะมากินข้าวกับพี่โยเดี๋ยวจ้ะ แมรี่ก็ตั้งแต่พี่โยเลิกงานมาจะกลับไปไหนเดี๋ยวจ้ะพี่โยก็ไม่รู้
คนที่บอกให้กินแคบหมู
ถามน้องขนาดน้องนั่งคุยก็ แม่อยู่กับทอมนี่ก็ ไม่รู้ว่าแม่ไปไหนเดี๋ยวจ้ะใส่ไปเดินคุยกับหมู่เพื่อนบ้านกันพี่โยก็เลยว่าเลิกงานมาวันนี้หิวข้าวเดี๋ยวจ้ะก็เลยขออนุญาตกินก่อนจ้ะเราก็น้องแน่กับน้องแก้มก็มาพอดีก็ก็แบ่งกับข้าวไว้ให้แม่เลยจ้ะเพราะว่าแม่ก็ เวลาพี่โยหรือว่าน้องแนนหิวแกก็บอกก่อนเลยจ้ะว่า ถ้าอยู่หรือว่าถ้าอะไรก็ให้กินก่อนได้เลยนะจ๊ะไม่ต้องรอแม่นะจ๊ะ ชิมฝีมือป้ายังนี่น้องแก้ม ป้าลงมือแกงให้กินเองเลยนะนี่
เมื่อต้องชิม
แต่ว่าพี่โยก็ไม่ได้เอาน้ำพริกเลยมากินกับมะเขือ <laughs> แกงมะเขือได้
อืม
มันเสีย
อืม
มันยังกินได้ไหมเราก็ลองชิมดูว่ากินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินเพราะว่าปลา
มัน มันเปรี้ยว
เดี๋ยวก็ยกออก มันชามเนี่ยเพราะว่ากับเขามัน ซื้อไว้แต่เช้าเลย
กินฝีมือป้าดีกว่า
อืม
กินเป็นมือป่าดีกว่า
มันจะเหนียวเหมือนวันนั้นไหมนะ
อะไรเหนียว
อันนั้นที่ไปจุกทำอะ ที่กระดูกหมูกระดูกอ่อน
ไอ้มันต้มกระดูกเนาะ
มันกระดูกอ่อนเนาะ
มีหมูสามชั้น
วันหยุดนี่ก็ยังไม่มีโปรแกรมว่าจะไปไหนเลยจ้ะเหมือนฝนก็ไม่ตกดา มันก็จะจะลองเข้าป่าหาหนอจูดูด้วยจ้ะ น้ำปลาก็หมดพอดีสงสัยจะจืดน้ำปลาหรือเปล่า
แม่รู้ไหมไปเล่นเขาในห้องนี้เหงื่อยังแตกเลย
อืม โยแกงแบบแบบ สาภาษาของพี่โยเลยนะจ๊ะนี่แบบ มาดูน้องแก้มก็
อืม
อะไร โอ้นี่น้องแก้มการันตีให้แล้วได้จ้ะบาอร่อยนี่
อร่อยแม่อร่อยไหม
ยายมาแล้ว
อยากอ่านมาถึงข่าวเป็น
ยายมากินข้าวแล้วค่ะ
กินข้าวกันหรือคะ
ค่ะ
ยับมันให้เมียนั่งห้อยก็ได้ เนื้อขยับมานั่งคู่กับน้องแก้ม
วันนี้แกงอะไรคะ
แกง
แกงเผ็ดมะเขือ
เห็น
แกงเผ็ดมะเขือ
เห็นเห็นเห็นหมูไหมคะ
นี่ก็หมูแจ่มเจนเจอ
ให้เมียนั่งฟังน่ะแกจะได้ห้อยขาไปฟังนี่แกห้อยได้ไหมล่ะ
ยายถือไว้ใช่เอาอันนั้นไหมคะ ได้ได้
มีขนมด้วย
มาดีก็มาเดี๋ยวเดี๋ยวจัดจะก็ไปไหนมาไม่บอก
เอ้
กาเลยเป็น
ย
ยับแกงมาทางยายก็ได้เนาะ
ไม่ชอบนี่ดีจัง
<laughs> จอยนี่หมานจังนะ
ขยับแขนยาย
สวัสดีจ้าเมลี่จ้าหมดแต่ไปเดินไปถามไอ้เรื่องก็ ไอ้ที่เขาไอ้เงินปุ๋ยเงินอะไรกันน่ะจ้าก็เพื่อนกันน่ะ
พี่โยกว่าน้องแก้มเพชรก็เลยไม่ใส่พริกแกงหลายด้วยกัน
<laughs>
มันพอดีเลย
ใช่หมูอันที่แม่ซื้อไว้ไหมล่ะอ้าวก็ซื้อไว้ในตู้ทำไมไม่เอาทำไมล่ะลูก หมูแม่ก็ซื้อไว้เมื่อวานนี่
ก็เพื่อมันรู้แต่ว่าใครซื้ออะไรไหวนะจ๊ะ
<laughs> เลยก็ไม่ไม่เปิดตู้เย็นดูนี่ลูก
แล้วก็ไปซื้อเลยจะมาเปิดอะไรดูเนาะก็รู้ไม่มีอะไรก็ขับรถไปซื้อเท่านั้นเลย
นี่ อืม มาเด้อจ้าเด้อมากินข้าวด้วยกันจ้ะ
อร่อยมากฝีมือปะโย
อืม
จืดไหมล่ะ
ไม่จืด
เก่งเก่งชมหรือเปล่าเก่งชมไหมคะ
ไม่ค่ะ ถ้าหนูแกล้งชมนาหนูก็ต้องไม่สน
เป็นเป็นแบบไหน
นาหนูก็ต้องไม่สนใจอยู่แล้ว
นี่
อร่อยไหมล่ะคะ
อร่อยค่ะ
หนูไม่ชอบกินมะเขือ
อืม
มันมันมันค่ะ มัน
ไม่มันอะ ค่ะ
คนไหนหนูบอกว่าไม่ชอบกินมัน
อันนี้ไม่ใช่หมูทอดค่ะ
แต่ดิจะไม่ชอบกินมันอันทอดไว้อันไม่ทอด
อ๋อชอบกินมันอันที่
เมื่อวานที่ว่าไม่ได้ลงคลิปอะไรก็เพราะว่าพี่โยยูเวนะจ๊ะไม่ได้มีเวลาถ่ายอะไรกลับมาก็ดึกแล้วจ้ะ
อืม
แต่คุณอยากลองไปหาหนอโจดเพื่อจะมีหนอพังหนอไม่ช่วงฝนตกแต่อยากลองไปดูอยู่
เออเหมือนกันอย่างนี้ที่มาก่อนนี่ อืม อืม มาแต่หาจุดวันนี้
แก้มชวนป้ายังอ่ะ
ชวนไปไหน
อ่ะ
ใครบอกไม่รู้แล้วว่าใครจะไปไหนเนาะ
ใช่
อืม
หนูลืม
อ๋อหนูไม่บอกเขาแล้วแต่แล้ว
ชวนไปไหน
อืม
อ้าวก็รู้จะให้ป้าส่งไปไหนล่ะ
อ๋อไปบ้านเยอะป้าโชไปไหมวันเกิดน้อง
ไปอะไรไปตอนเช้าเลย
ตอนเช้า
ใช่ไป ไปกิน
ก็มาแต่หาหนอจุดก่อนได้ก็ได้ไปแล้วก็เดี๋ยวเมฆเองอีกเอ้ยครูเองแกะเองก็ได้
ไปกิน
เขาจะไปเขาก็ทำเอง
เขาจัดจากมุงเหรอ
นะ อืม สตาร์ทมือ
เขาบอกไปตอนเช้าเลยตามจริงอ่ะวันเกิดวันนี้ไง ไปเนี่ยกบบอกว่าจะไป พรุ่งนี้เช้าเขาก็จะ ไปถึงเมื่อไรเขาทำให้กินนั่นแหละ
อืม
ไอ้ ไหนแต่ไม่บอกป่านี่ป่าไม่รู้หรอกนะว่าใครอยากมีกำหนดการไปไหน
อืม
แต่ว่าป่าบอกปุ๊บปั๊มป่าไม่ถ่ายแบบนั้นนะถ้าป่าไม่อยู่หรอกคือป่าไปตรงหนา
ถ้าไม่ได้บอก
บอกแล้วให้บอกป้าใช่เหรอ
มีธุระต้องไปไหนก็ต้องบอก ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาบอกกันแบบว่า
จามหนูไหลลง
ป่าไม่รู้ได้แบบใครจะไปไหนไปไหนอยากพาให้พาไปไหน
อืมเสียงทำเถอะ
เมื่อคุณไหนเมฆฝนเต็มเลยนะ
วันเกิดน้องไหน
ยาย่า
น้องยายาเหรอวะ เขาจะสื่อกุ้งสื่อหลายอย่างนั่นให้เราไอ้อย่างกันนี่ทำไมกันหรอวะกุ้งปลาหมึกนี่ของกุ้งก็ได้
กุ้งปลาหมึกหอยแครง
ไปตอนเช้าหรือไปตอนไหนก็บอกไม่ใช่ว่านั่นนะเดี๋ยวเปิดป่าไม่รู้ป่าไปแต่ตีสี่ตีห้าแล้ว มาบ้าไม่ได้นะ
จ้า
ไปอะไรก็สองโมงเลย
สองโมงก็ไปหาไม่ได้แต่มันก็ต้องอยู่ ไปผมกลับมาสี่โมงห้าโมงเช้าเลยที่จะกลับ
ไปก็จับกระเป๋าเลยก็ได
อร่อย้ทุกปลาของแกมนะ
ไม่ใช่นะ
อยากล้ำเขาเลย
ฮะเปิดไม่ละแม่ตั้งให้
เลย
เอาเต็มไปเลยเอาใส่ พอแม่สุดจ้าไหวกัน
แกงก็เหลือไปตักแกง ว่าหมูร้านจริงก็เหมือนแบบไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยเด้อจ้ะ
รอกับข้าว
<laughs>
สายไม่ชูปากของแนงก็แม่ว่ากินกินใบนะจ๊ะ
ยังไม่อิ่มเลยแต่ยังไม่มืดเลย แต่ว่าแม่แมรี่น่ะจะกินของมืดวันวันนี้ค้างบ้านน่ะก็จะมีงานแต่งพวกนี้จ้ะเลยแมรี่เขาไปช่วยเขาก็เตรียมกินอะไรหลายอย่างอยู่จ้ะ
บ้านหลังที่ว่าแมรี่ ไปนั่งตอนพักพิงตอนที่มันยังไม่มีกระท่อมนั่นเลยจ้ะ
<laughs> ตรงขามก็บ้านแมรี่เลยจ้ะ อะไรคะ
อ๋อไม่เขาถึง
น้องเติร์ดกลับบ้านแล้วนี่ลูกลือยืน อืม
เอาไปที่
อันนั้นอะไรแล้วนี่
นั่นรอยซื้อไปแต่เช้าว่าจะกินก็โรงพยาบาลเลยไม่ได้กิน
อืม
เลยมันบูด
พี่ก้ามาแล้ว
ยังไม่ปิดนี่ลูก
ยัง
อ้าวทำไมไม่ปิดแล้ว
เดือน
มีคนอยู่ไหม
ปิดอาย
ปิดไฟเกตน่ะน้ำร้อนน่ะไข่ตุ่ม
น้ำรอ
โอ้ไม่รู้อันนี้
ไปตุ่มไปนั่นถ้าดูเผื่อไฟแรง
ไม่ใช่ นิ้งไปต้มใบตังมาม่าอะไรนี่
ไม่ใช่ถ้าไฟแรงอ่ะดิลูก
ทีนี้มันก็อยู่ข้างใน
มันรู้อยู่หรือเปล่า
ฉันปิดหมดแล้วฉันทำกับข้าวแล้วก็ปิดเลย
มาสวัสดีเอฟซี
เกตนะไม่ใช่อย่างอื่นเด้
ก็เก็
หน่อย
อจีเลยนั่นดิ
ตนั่นแหละ แต่ฉันนี่ได้ปิดแล้วเก็ต
แม่แม่จะให้หนูกินมะเขือเหรอ
ค่ะ
ว่าแผ่นเนี่ยแก้ม
เจอแล้ว
หนูก็ต้องกินผักแดงจริงหนูจริง
ไม่ชอบมันขม
อืม
ไปดูจานหนึ่ง นี่ก็นั่งคุยอะไรกันไปซะ เฮ้ยหลักน่าจะนี่
แม่ชนะเอา แม่ไม่ยอมมารอตักเขาให้หนูเลย
มึงจะเอาอีกนี่ลูก
เอาตัวกายก
อืมมันนี่เดี๋ยวลูกมา
ตามเขาให้
ดูที่แล้ว
มันไปโยกข้าวอร่อยอ่ะ
นั่นก็ไม่รู้ ทำไมยังทำอาหารถูกปาก
แต่ต้องให้
สวัสดีครับ
ป่าทำบ่อยๆตลอดว่าฉันนี่
<laughs> น้องแก้มขนาดว่านั้นยังกินได้ดิจ้ะนี่
ว้าย
วันนี้เพิ่มเขา
พอไหมคะ
สองรอบเลยจ้ะนี่
อ้าวเก่งเก่งเก่ง
คุณค่ะ อันนี้เมนูของโปรดเลยหมูสามชั้น
<laughs>
อร่อยหมูสามชั้นนะจ๊ะไม่ได้อร่อยแกงมะเขือนะจ๊ะ
น้ำด้วย
ที่ทอดว่าไม่อร่อยจ้ะ
หนูชอบกินแบบแกง
อืม
โอเคเลย
เดี๋ยวเราจะแกงแต่หมูสามชั้นให้กินกันนะ
กินบ่อยๆอ้วนตึ๊บแก
นี่ไม่อ้วนใช่ไหมลูก
หนูไว้ชั่งน้ำหนักแปดสิบสี่
<laughs>
ใช่ไหมน่ะน้องเกม
สี่สิบแปดเถอะ
ใช่
แปดสิบสี่นั้นป้า
น้ำหนักน้ำหนัก
ก็นั่นแหละดิ
ก็นั่นแหละดิ
ได้น้ำหนักเท่าไหร่เลย
โอ้อย่ามาบ้าจะมานักเถ่าป่าเป็นไปไม่ได้ดอก
แปดสิบเก้า
พี่ต้นกล้ายังแปดสิบเก้าหนูจะมาแปดสิบสี่
อืมโอ้ยต้องสี่สิบแปด้นั่นเด้
ได
โอ้ยแปดสิบสี่แสดงว่าตันเดี๋ยวนี้
จะมานักเถ่าป่าเป็นไปไม่ได้ดอกจ๊ะเนี่ย
เออเออ พี่เขาดูให้พ่อหนูดูเองก็เป็นเป็น
แต่สั่งเสียเถอะยังไง
ไม่เสีย
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะก็
อืม
พามาดูสูตรการ
ตรงกลางคอยมาวัดดีก่อน
แกงเผ็ด
คอยมาซื้อผักก่อน
มะเขือใส่หมูสามชั้นสูตรฝีมือพี่โยนะจ๊ะอันนี้ถูกปากน้องแก้มแต่อาจจะไม่ถูกปากน้องแน่ <laughs> ลี่ก็ได้นะจ๊ะนี่ พากันอิ่มไวนะจ๊ะน้องแน่ก็อิ่มไวแบบนี้ พี่โยก็ขอขอบพระคุณ
อร่อยจ้ะ
เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีจ้า
ยายพี่กาเอาขนมมาฝาก